เขาบอกว่าให้ตอบคำถามว่า ค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของเต็มสิบนะเต็มสิบขอขีดเส้นใต้คำนี้ก่อน จากระยะทางบ้านนุ้ยถึงบ้านก้อง เราประมาณตรงนี้อยู่ที่เลขศูนย์ใช่ไหมบ้านนุ้ยอยู่ที่ศูนย์กิโลเมตรเนาะ และบ้านก้องเนี่ยเด็กๆต้องมองว่าอันนี้ยี่สิบอันนี้สี่สิบตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นสามสิบนึกออกไหมอ่ะสามสิบนะขอลบตัวนี้ก่อน เสร็จแล้วสามสิบกับสี่สิบเนี่ยบ้านก้องอ่ะน่าจะอยู่ประมาณสามสิบเจ็ด ใช่ไหมน่าจะอยู่ประมาณสามสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นเราเขียนลงไปเลยค่ะเวลาทำข้อสอบเนาะพยายามเขียนมันลงไปอันนี้อยู่ที่สามสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นถามว่าเต็มสิบของบ้านก้อง เต็มสิบดูหลักหน่วยหลักหน่วยคือเลขเจ็ดเพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการ ปัดขึ้นโอเคไหมปัดขึ้นค่ะทดไปเลยนั่นหมายความว่ามันจะมีค่าประมาณเป็นสี่สิบค่ะมันจะมีค่าประมาณเป็นสี่สิบ แต่ถ้าสมมุติข้อสองนะข้อสองเขาถามว่าเต็มสิบของบ้านก้องถึงร้านอาหารอันเนี้ยเราจะต้องคิดละเอียดนิดนึงบ้านก้องอยู่ที่สามสิบเจ็ดร้านอาหารเนี่ยเด็กๆต้องใช้วิธีการประมาณนะคะมันจะอยู่ประมาณถ้าเจ็ดสิบห้ามันจะตรงนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นร้านอาหารเนี่ยจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบเอ็ด นั่นหมายความว่าจากบ้านก้องถึงร้านอาหารเนี่ยกิโลเมตรที่เจ็ดสิบเอ็ดกับกิโลเมตรที่สามสิบเจ็ดเอาเจ็ดสิบเอ็ดลบสามสิบเจ็ด มันจะอยู่ที่สามสิบสี่กิโลเมตร พอเราปัดเป็นเต็มสิบแน่นอนว่าเลขสี่มันมันมีค่าน้อยเพราะฉะนั้นเราถือว่าเราจะต้องปัดทิ้งกลายมันเป็นเลขศูนย์ซะอันนี้จะได้สี่เอ่อสามสิบค่ะสามสิบ ถัดไปเต็มสิบของบ้านนุ้ยถึงร้านอาหารบ้านนุ้ยถึงร้านอาหารเนี่ยศูนย์กิโลเมตรถึงเจ็ดสิบเอ็ดกิโลเมตรเพราะฉะนั้น เจ็ดสิบเอ็ดระยะห่างประมาณเป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบค่ะข้อนี้ได้เจ็ดสิบ ถัดไปเต็มร้อยเปลี่ยนบ้างเต็มร้อยดูหลักสิบ เปรียบเทียบบ้านนุ้ยกับร้านอาหารก็คือบ้านนุ้ยกับร้านอาหารคือเจ็ดสิบกิโลเมตรเนาะถ้าเต็มร้อยแน่นอนว่าเราจะต้องดูที่หลักสิบค่ะ เลขเจ็ดมีค่ามากหรือน้อยต้องเป็นไงปัดขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นถามว่าปัดขึ้นปัดยังไงอะเดิมทีมันไม่มีอะไรเลยพอเราปัดไปให้มันมันก็จะมีค่าเป็นหนึ่งร้อยค่ะตัวหลังคือปัดศูนย์ศูนย์ไปเลย เรียบร้อยข้อสอบออกแค่นี้เองพวกข้อสอบประมาณค่าเนาะชิวๆอยู่แล้ว แต่ว่าฝึกอ่านเส้นจำนวนนิดนึง